Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม CarX Street กับเจ้าตัว Lambo โนตึงของพี่ใน patch 2.10.2 นะท่านผู้ชมนะตอนนี้ก็ปรับ 60 เฟรมได้แล้วนะครับสำหรับมือถือ Android ที่มีแรมสูงกว่า8 กิกนะขึ้นไปนะครับท่านผู้ชมนะก็สามารถที่จะปรับ 60 เฟรมใน Android ได้อันนี้พี่ก็ปรับในมือถือ Lenovo Legion Duel 2 นะท่านผู้ชมนะเป็น Snapdragon 888 RAM 16 กิก ROM 512 นะครับตัวนี้นะครับนี่60 เฟรมชิวๆแต่ว่า CPU พี่จะไหวบ้างบางฉากนะท่านผู้ชมนะ <laughs> ต้องไหนต้องคงต้องอัพแล้วแหละนะครับท่านผู้ชมนะตอนนี้พี่ก็จะขายแล้วนะเป็น Lenovo Legion Duel 2 เป็น Gaming Phone นะครับมีพัดลมในตัวนะท่านผู้ชมนะแล้วก็มีฟังก์ชันต่อเมาส์คีย์บอร์ดนะเห็นไหมต่อเมาส์คีย์บอร์ดได้นะครับแบบนี้เลยนะครับกูเอาใหม่ดิกูแข่งใหม่ดิต่อเมาส์คีย์บอร์ดได้ด้วยนะฮะแล้วก็เป็น Snapdragon 888 RAM 16 กิก ROM 512 Android 11 นะท่านผู้ชมนะโคตรคุ้มอ่ะบอกเลย10,000เดียวคนดู ROM 512เก็บเกมตึงๆใส่ได้2ซิมชิวเปรี้ย เอาว่า มาดิมาดิ อีกหน้าครับชะลอหน่อย เย้ตราพุจับหมอปุณนัตลัสปุติงกันนะไอ้นาดุนดีอาบุญเนตให้มียุคเขานกสองนายตะบันมาในปายสดีตะมินิมินิคูยัสซารู บีกหน่อยครับบีกหน่อยสวย ดิฟครับ เย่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  เย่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  โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ซัดหินไปแล้วทีนึง เอาวะเอาวะ ภาพยังสวยอ้าวแม่งเลย โถ่เอ้ยทำเวลาได้ไม่ดีเลย ลืมดูคนดู เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่โคตรแรงโคตรแรง นี่นี่นี่เป็นไงล่ะ drift โชว์ drift โชว์ หนูนาทีหนึ่งได้เท่าไหร่วะเนี่ยร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย โอ้2,500โอเคได้อยู่งั้นดูโฆษณาก็ได้ 3,000 <laughs> มาเฮ้ยแลมโบพี่ก็โหดอยู่เหมือนกันนะครับคนดูพี่มานั่งเก็บเวล มานั่งเก็บเงินแบบวิ่งแบบซิงเกิลนะท่านผู้ชมนะ single line เอาอันนี้ก่อนละการ600โอ้โหแม่งวาร์ปทีนึงหมดตูดเลยเนี่ย มาลุย โคตรแรงโคตรแรง ไปฮะฟู เย้ย รถพี่แม่งแรงจัดเลยว่ะ นานเอาดิเอาดิ เดี๋ยวพูดจับกว่าพุ่นนายโอ้ เกือบชนน่ะคนดูเมื่อกี้นี้ อันนี้มันทางดิฟนี่ว่า drifting ซิ่งสายฟ้านี่ว่า โอ้พี่โคแม่งดิฟกากโพด สวยสวยเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์ให้ดูน้องเมื่อกี้นี่ใครว่าพี่กากวะ นี่ชนไปทีนึง เออโอ้ภาพแม่งสวยจัดคนดู กดลึกๆหน่อยกดลึกๆหน่อย นี่ตรง <laughs> โอ้สอยหมดไม่สนลูกใคร ผมใส่ต้องไปแต่งรถคันที่มันดิฟมาวิ่งแถวนี้นะครับคุณดูนะ นี่เอาดิเอาดิ โอ้ เย้ nice ได้เท่าไหร่โอ้1,800โอเคพอได้อยู่1,800นะครับ ถือว่าได้โชคนะครับให้โชคให้ลาภให้มั่งให้มีตื้อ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 ให้อยู่ดีมีแฮง ถ่ายรูปสักหน่อยคนดู เราต้องถอยรถออกมาก่อนมันอยู่ในพุ่มหญ้าเกินไป ตราปูจับว่าปนาสลาสปูติงนะ เน่โคตรเท่คนดู เดี๋ยวนะซูมเข้าไปใกล้ๆดิ ย่า ถ่ายรูปเลยครับสวยครับฟู เอาอีกช็อตเอาอีกช็อต นี่ท่ามกลางผู้คนมากมาย เย้ อีกมุมอีกมุม เดี๋ยวเมื่อกี้นี่ควันมันขึ้นเยอะโพด ให้ควันมันหายฟุ้งก่อน นี่โอ้พี่โคกแม่งตึงจัดเลยอ่ะ แลมโบโชตรูตึงตรึง สวยครับฟู ไหนของัดขึ้นไปหน่อย เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปยสเดสเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปยสเดส เห็นแค่บั้นท้ายของแลมโบพี่ก็พอครับน้อง นี่โห แลมโบชิวเปรี้ยว่ะ หัวมันเหมือนปลาดุกเนาะโล้นๆปลาดุกปลาดุกอะ มาว่ะ ต่อเลยครับ เฮ้ยด่านนี้แม่ง ได้ไหมนี่เงินนี่ มา ไอโซน mountain น่ะสวยอยู่นะคนดูนะ ตลอด เดี๋ยวหน่อยครับคุณดู สวยตราปูจับสกวาปนัสลาสปูติงกันนะไอ เฮ้ย ดิบครับดิบครับสวยสวยเพื่อน เอาดิเอาดิ อย่าเรอย่าเร มาดิมาดิดิฟสวย ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่อู้ very good very good very good มาว่ะมาว่ะ โอ้ขึ้นเขาจัดๆเลยนะตอนนี้ วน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 ดิฟหน่อยครับสวยเพื่อน เย้ โอ้โหโหโหกำลังดีเลยเมื่อกี้นี้ เฮ้ยแต่ทางสวยจัดๆเลยนึกว่าภูทับเบิกคนดู <laughs> ไม่เอาโมเดลภูทับเบิกไปหรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่ คนพัฒนาเขาเป็นคนรัสเซีย พวกรัสเซียแก ไม่รอดแน่ โคตรแรงโคตรแรงโอ้ ชะลอชะลอสวยสวย มีเกมนี้แบบมีส่ง quest มาใหม่อะไรพวกนี้ด้วยนะคนดูนะ โอ้ถึงจะจัด1,300นี่มาแต่วิวแถวนี้สวยจะจัดเลยนะคนดูนะผมขอย้อนรถกลับไปก่อน ถอยก่อนถอยก่อนสวยเพื่อน เบรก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  ไปลงไปครับน้อง เย้ เดี๋ยวขอหยุดถ่ายรูปก่อนปั๊บ นี่ โอ้ต้องมุมนี้แหละคนดูสวย ดราปูจับสควาบนัสลาสปูตินกันนะไอ้นี่ มุมนี้แหละ เย้ very good แม่งเดี๋ยวมีคนมาบ่นดิพี่มึงจะเล่นหรือเปล่านี่มัวแต่ถ่ายรูป <laughs> โทษทีครับน้อง มาเดี๋ยวเราเอารถคันอื่นไปวิ่งบ้างนะครับท่านผู้ชมนะ ค่าสองค่าสอง วิ่งทำเงินแป๊บ 370Z ได้ 370Z ผมเล่นไปแล้วไม่ใช่ 370Z 30Z นิสสันนิสสัน นี่เดี๋ยวนี่ไง เอา EVO ลงเลยเนี่ยครับรอบนี้ รถโคตรแรงรถโคตรแรงแม่งกินฟันได้ไง มาดิ วู้ฮู้ถึงจะจัด โอ้ไอ้คันข้างหน้านี่มัน คันของจอห์นวิกนี่มา Dodge Charger รุ่นเก่าหรือเปล่า ลงไปครับน้องเว้ยไอ้นี่นิสสัน GTR ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย นี่ในตัดเลยเด็กครับ อีกจะเอา GTR เนี่ยถ้าแข่งกับบอทแม่งมันจะแบบมันจะโหดหน่อยนะคนดูนะโอ้ เริ่มใหม่เริ่มใหม่ดู บอทแม่งโหดจริงคนดู ผมไม่ได้เล่นนานเลยนะผมต้องมาเหลาฝีมือใหม่ มาดิ วันวันตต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  ลงไปครับน้องลงไปครับน้อง ดาวปูจักสปอร์เกอร์นิกส์ลักซ์ปุกติงเนเอในเดแอบเน็ตอาเมยกคำมกส่งในแล้วไม่ได้ไม่เนี่ยควายยกส่งไง มาดิมาดิ สวยครับ เลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อยสวยโอ้โคตรแรงเฮ้ยรถปีเลย อะไรวะ มาดิมาดิน้อง โค้งนี้โอเคชะลอหน่อยสวยเข้า นี่เลยครับในตัดเลยแข่งรอบเดียวซะด้วยนะประเด็นน่ะ เบียดมาหน่อยสวย ชนได้ชนครับชนได้ชน เย้ เก็บในตัดไว้ใช้กับคนที่ใช่ ไปได้ดิเรา ทำไมเรายังไม่วาร์ป โอ้ไอ้นี่แม่งบี้จัดอะผมบอกเลย เฮ้ยนี่พอออกนอกเมืองมาแม่งลื่นปื๊ดคนดู60เฟรมชิวๆ นี่มัน turn เกียร์ใหญ่เลยไปแม่งออกท่อ อย่านะน้องถ้าเล่นไม่เก่งอ่ะอย่าถอยไป ผู้ใหญ่เขาจะเดิน ผู้รักผู้ใหญ่เขาจะวิ่ง สวยสวยสวยโอ้กูรูดไปแล้ว <laughs> มาดิมาดิก็ยังได้อยู่คนดู ก็ยังไม่ถือว่าคิริวคิเหล่หมดก๊อก มาว่ามาว่า โอ้ยโอ้ยกูรูดทุกเสา ไอ้คันนี้แม่งขยันบี้จริงว่ะ GM มึงปรับใหม่เหรอวะโอ้กูแพ้แล้วไอ้เหี้ย <laughs> เอาใหม่ดิตั้งแต่ต้นเลย อุ้ย บอดแม่งตึงว่ะคนดูตรึงมือจัดเลยนะบอกเลย เดี๋ยวพูจับหัวผลนาสลัสพุติงนะไอ มาดิมาดิ แอน ไปครับพี่ จะไปเบียดพวกมันดิ <laughs> เฮ้ยเกมกระตุกเหมือนจะหลุดหรือเปล่า ไม่หลุดดอกเครื่องเราเทพเฮ้ย นี่อย่า <laughs> เกือบรับแต่กลับมาได้ <laughs> เกือบไปแล้วนะนี่เมื่อกี้นี่เกือบเพแล้ว เบรกครับเบรกครับสวย very good very good ในตัดครับ ชะลอชะลอชะลอสวย เย้ โอ้ ยังได้อยู่ยังได้อยู่โอ้ยเกือบรุดแต่กลับมาได้ โคตรแรงโคตรตรึง ในตัดเลยฮะ Nice nice ดราปูจับสกว่าปนัดลาสพุติงเงินนะไอ้เบรกเบรกเบรก เดี๋ยวสวยหลวยสวยโอ้ย กูงงกับรถทัวร์จริงๆอ้าวมีคนคว่ำ งงกับรถจริงๆนี่ก็ขี่อยู่ เราเอาจริงแล้วเราขี่หลุดเลนมาแต่มึงก็ยังหันหน้ามารถกูเนาะ เฮ้ยแม่ง turn แม่ง turn แม่ง turn สวยสวยเพื่อน ไปไปไป ตรงนี้พี่ขอแล้วกันนะ GTR เย้ ไม่อยากไปขี่ลงเลนนั่นเลยว่ะ โค้งนี้ครับโค้งลึกหน่อยสวยคนดูเนี่ยโค้งนี้ที่เราเสียเมื่อกี้เนี่ย ได้อยู่ได้อยู่คนดู ต้องชะลอไว้ต้องชะลอไว้ มึงอย่ากระตุกดิ <laughs> เล่นตั้งนาน ซื้อใหม่นะกระตุกหลายเนี่ยซื้อใหม่นะบอกก่อน อ๋อโคตรแรงโคตรแรงโคตรตรึงอะพี่ รถพี่โคแม่งยังแรงอะ อ๋อในตัดซะหน่อย เย้ นี่เห็นไหมคนดูมันก็รันได้นะ ว้าวรันได้ประมาณเนี่ยแหละ30 40 50 60ประมาณนั้นแหละแล้วแต่ช่วงนะครับ ก็รอให้เขาแบบ generate frame ให้นิ่งกว่านี้ก่อนนะ มันก็ต้องแลกมากับภาพที่มันกระดาษขึ้นนะครับ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันครับเจ้าตัวเกม CarX Street นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย